สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนป.6 ของครูนุ่มทุกคนนะคะ วันนี้มาพร้อมกับใบหน้าที่สวยสดใสหรือเปล่า <laughs> โอเค มาต่อเนื่องกับเรื่องของเราในครั้งที่แล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้วอยู่ใน Model 1 อยู่ แล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของ this that this those จำได้ไหมคะ ทำแบบฝึกหัดหรือยัง ถ้ายังกลับไปทำเดี๋ยวนี้เลย โอเค วันนี้มาพูดถึงเรื่องง่ายๆ so easy for you มากนะจ๊ะ เรื่องที่ครูนุ่มจะพูดก็คือ Cardinal number and Ordinal number จำได้ไหมจ๊ะ โอเค ถ้าจำไม่ได้นะ ไปดูกัน โอเคนะคะ มาที่อันแรกกันก่อนนะลูก Cardinal คืออะไร Cardinal number คือเลขอะไร ก็คือเลขตัวเลขที่เอาไว้บอกจำนวนนับว่ามันมีเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ หรือที่เรานับกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึงหลักthousand หลักmillion หลัก billion ทั่วไปนี่เขาเรียกว่าจำนวนนับนะคะ ซึ่งมันง่ายอยู่แล้ว นักเรียนถ้าเกิดหนูยังนับเลขได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะ ณ วันนี้หนูน่าจะได้แบบสักหลักร้อยแล้ว ถ้ายังไงก็ ครูนุ่มฝากฝึกด้วยนะคะ ฝึกทบทวนในการ ใช้เลขภาษาอังกฤษ แล้วก็เขียนด้วยอ่านด้วยนะลูก อันนี้เราเรียกว่าเลข cardinal number นะคะ นี่เป็นตัวเลข cardinal number นะลูก cardinal number ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะ เรานับกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ใครยังนับไม่แม่นถึงร้อย ครูนุ่มฝากทบทวนนะลูก ไม่มีอะไรทำก็นับเลขไปนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ วิธีการอ่านก็ง่ายนะคะ คือก็ลองเปิดดูนะลูก นี่ครูนุ่มมีตัวอย่างให้ใช่ไหม มันก็จะมาเปลี่ยนตรง 11 12 13 14 ไล่ไปจนกระทั่ง 19 แล้วก็เป็น 20 แล้วก็จะเป็น 21 22 23 ไล่ไป แล้วก็มาเลข 30 ก็เป็น 30 ใช่ไหม 40 เป็น 40 50 60 70 80 90 100 นะคะ ไล่ไปเลยนะคะ จริงๆ ถ้าถึง 1000 ได้ก็คือเจ๋งเลย ลองไปฝึกดูนะคะลูก และวิธีการอ่านตัวเลขแบบ cardinal number ก็คืออ่านแบบปกติ อ่านแบบจำนวนนับที่เรานับ ก็คือการนับเลขนั่นแหละใช่ไหม อย่างเช่น 6 ก็เป็น 6 88 ก็เป็น 6 I'm sorry 88 ก็เป็น 88 เห็นไหมคะ ก็คือตามนั้นเลยนะคะ อ่านตามเลขเลยนะคะทีนี้ 100 100 บางคนก็จะอ่านว่า a hundred บางคนก็จะอ่าน 100 ได้ทั้งสองอย่าง เพราะ a ก็แปลว่า 1 ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นหนูสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าเราอ่านหลักร้อยขึ้นไป มันจะมีวิธีการอ่านนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้คำว่า and นะคะ and เป็นคำเชื่อมระหว่างเลขนั้นๆ เอายกตัวอย่าง 205 ใช่ไหม 205 อ่านหลักร้อยก่อน 205 ก็เป็น 200 200 โอเค แล้วก็เชื่อมด้วยคำว่า and five ใช่ไหม ก็เป็น 205 ต่อมาถ้าเป็นแบบมีครบเลยหน่วย 10 ร้อยนะคะ หลัก 3 หลักเลย 385 นะคะ เวลาอ่าน 385 เราก็จะอ่านหลักแรกก่อน หลักร้อยก่อนก็เป็น 300 300 ก็คือ 300 ทีนี้พอมีหลัก 10 เราก็เชื่อมตั้งแต่หลัก 10 เลยค่ะลูก อันนี้มันไม่มีหลัก 10 ใช่ไหมมันไม่มีหลัก 10 เรามาเชื่อมที่หลักหน่วยใช่ปะมันไม่มีหลัก 10 เรามาเชื่อมที่หลักหน่วย แต่อันนี้มันมีหลัก 10 เราเชื่อมที่หลัก 10 385 ก็เป็น 385แล้วถ้าแบบ 550 มีแค่หลักร้อยกับหลัก 10 ก็เหมือนเดิมอ่านหลักร้อยก่อน 500 นะคะ 550 ก็เป็น 550 นะจ๊ะ อ้าว advance ขึ้นไปหน่อยไปหลักพัน เฮ้ย หลักพัน หลักพันภาษาอังกฤษคือ thousands นะคะ thousand จริงๆ มันมีมากกว่านี้ เอาแค่หลักพันก่อนเนาะ thousand อ่ะ thousand ก็ได้ one thousand ก็ได้ในกรณีเป็น 1,000 เพราะอ่ะมีค่าเท่ากับ 1 นะจ๊ะอ่ะ thousand one thousand แล้วก็ตามด้วยหลักร้อยนะลูกอ่ะ1,000 แล้วจ้า 1,000 200 อ้าว แล้วก็มาเชื่อมที่ and นะ and อะไร 45 ภาษาอังกฤษคือ 45 ก็จะได้ว่า a thousand หรือ 1245 นะคะ อ้าว อีกตัวหนึ่งคือ ordinal number ค่ะลูก ordinal number คืออะไร ordinal number เลขจะไม่ใช่เลขจำนวนนับแล้วใช่ไหม มันเป็นเลขในการบอกตำแหน่งบอกอันดับ บอกลำดับที่ของสิ่งนั้นๆ อย่างการแข่งขันโอลิมปิกที่ผ่านมา เขาก็ไม่ได้ใช้ 1 2 3 ใช่ไหม เขาใช้ลำดับที่ 1 2 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการอ่านมันก็จะเปลี่ยนไป มันจะไม่ใช่ one two three four อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นอย่างอื่นไปนะคะอย่างเช่น 1 ไม่อ่านว่า one อ่านว่า first first นี่ 2 ตัวท้ายของมัน ก็จะกลายเป็น 2 ตัวบนของลำดับที่ 1 ที่ครูเคยบอกว่าเวลาเฮ้ยเขียนวันที่เนี่ย วันนี้วันนี้ 2 ตัวบนของมันคืออะไร 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบน ต่อมา 2 ภาษาอังกฤษไม่อ่าน two เอ้ยไม่ใช่ ordinal number ไม่อ่าน two อ่านว่า second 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 2 ตัวท้ายเป็น nd 2 ตัวบนก็คือ nd นั่นเองคือวันที่ 2 ต่อมา 3 นะลูก 3 ก็ไม่อ่าน three อ่าน third นะคะ อ่าน third ใช่ไหม2ตัวท้าย rd กลายเป็น 2 ตัวบนก็คือ rd อันนี้เราเอาไว้เขียนเวลาที่เขียนตัวเลขแล้วใช้เป็นลำดับที่ต้องกำกับลงไปนะสำคัญนะ 4 ไม่ four เห็นไหมไม่ four ใส่ th th ออกเสียงทอทหารเล็กๆลูก จาก four ธรรมดาก็กลายเป็นอะไร เออ ก็อ่านว่า fourth ไงใช่ไหมอ้าวทีนี้ 5 ไม่อ่าน five แล้ว มาเป็น fifth ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูมีตารางให้ดูอ่ะเราจะใช้ที่ไหนก็ในการเขียนวันที่ที่สำคัญที่เราเห็นบ่อยๆที่เราได้ใช้นะคะอย่างยกตัวอย่างวันนี้ ครูนุ่มอัดวันอาทิตย์ Sunday 15 เห็นไหมสองตัวบน 15 เป็น th เป็น August 2021 อ่ะโอเค ไปดูต่อไป นี่ค่ะ ตาราง ordinal number ที่หามาให้นะคะ นักเรียนขาแล้วสมมติว่าถ้าหนูจำไม่ได้หนูก็เซฟตารางนี้ไว้เลยนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณ 3 วันในการเขียนวันที่ไม่สิ ถ้าเขียนวันที่ให้จำแบบนี้ก็จะมีวันที่ 1 2 3 21 22 23 และ 31 จะลงท้ายด้วย st ในกรณีเป็น 1 วันที่ 1 วันที่ 21 และวันที่ 31 ในการเขียนวันที่นะ ในการเขียนเรทนะ ในการเขียนวันที่นะคะ ทีนี้ 2 ก็เช่นกัน 2 ก็จะมี 2 ที่มันจะต้องมี st st ด้านบนนะลูก วันที่ 1 วันที่ 21 วันที่ 31 2 ก็คือวันที่ 2 และ 22 ต้องเป็น nd อันนี้เดทนะ พูดถึงเดทนะ วันที่นะจ๊ะ ต่อมา 3 เป็น third ใช่ปะก็จะมีวันที่ 3 และ 23 เอ้าครูนุ่ม 11 12 13 ล่ะ ไม่นะ อยู่ในข้อยกเว้นนะลูก เพราะว่าจะอ่านว่า 11 12 แล้วก็ 13 อ่านแบบเหมือนจำนวนตามนับปกตินะคะ แต่ว่ามีเสียง th ตามท้ายนะคะ โอเคเนาะอ่ะถ้าจำไม่ได้ก็ดูตารางนะลูก ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามันเยอะ เราก็ค่อนข้างจะพยายามจำในส่วนที่มันต้องจำได้นะ ถ้ามันเยอะเกินไปหนูก็ไม่เป็นไร เซฟไว้หรือยังไงก็ Copy ไว้เขียนไว้ แล้วค่อยเปิดกลับมาดูก็ได้นะคะ ในการอ่านนะคะ อ่านแบบ ordinal ก็อ่านอย่างที่ครูลองอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้เลยนะลูกสำคัญอยู่ตรงที่ 1 2 3 ใช่ไหมไม่ใช่ 1 2 3 เป็น first second third นะคะ แล้วส่วนอื่นๆ หนูก็ลองดูได้ อย่างอื่นมันจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ก็ลองดูที่ตารางเมื่อกี้ได้นะคะทาดา แบบฝึกหัดอันน้อยนิด 10 ข้อเท่านั้นนะคะ Directions ก็คำสั่งบอกว่า change the cardinal numbers to the ordinal numbers ก็คือเปลี่ยนตัวเลขจำนวนนับใช่ไหมเปลี่ยนตัวเลขจำนวนนับเป็นตัวเลขลำดับที่นะคะจำนวนนับเป็นลำดับที่ไม่ยากเลยนะคะ ยกตัวอย่างข้อ 1 ครูให้เลข 1 มาเลยอ่านว่า one ทีนี้จำนวนนับธรรมดา cardinal อ่านว่า one ordinal ต้องเปลี่ยนเป็นค่ะ เป็น first นะคะ เป็น first นะลูก first นะคะ แล้วก็เขียนแบบนี้ครูด้วยนะอ่ะให้อีกข้อแล้วกัน ข้อ 2จำนวนคือ 2 ก็คือ two แต่พอมาเป็น ordinal two ไหมไม่ two นะจ๊ะ เป็น second เป็น second โอเค เขียนให้ครูนุ่มหน่อย วงเล็บเลข 2 2 ตัวบนเป็น nd นะคะ โอเคเนาะ ลายมือไม่สวยขออภัยด้วย ยังบังคับ ปากกาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะดีกว่านี้ โอเคนะลูก 10 ข้อทำลงสมุดนะคะ สงสัยอะไรคอมเมนต์หรือถามกลับมาในไลน์กลุ่มนะลูก แล้วเจอกันใหม่ see you next clip ค่ะ